มือใหม่วาดรูปขายง่ายๆในมือถือด้วย เอ ไอ ยังไงไปดูกันเลยตัวแอปกดบวกกำหนดขนาดเองคูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วกดสร้างดีไซน์มาที่แอปตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทำสติกเกอร์ เอ ไอ กันแปลภาษา แล้วก็เปลี่ยนจากอังกฤษเนี่ย กดที่ลูกศรให้เปลี่ยนเป็นไทยเป็นอังกฤษตรงนี้กดลูกศรชมพูอ่าจากนั้นให้เลื่อนขึ้น มันจะมีภาษาอังกฤษตรงด้านล่างกด Copy Canva หน้าเดิม แล้วเราเอามาวางตรงนี้ค่ะ จิ้มคาไว้กดหรือกดวางตรงนี้ได้เลย จากนั้นกด generate อันนี้คือทำการ generate เสร็จปุ๊บนี่แล้วถ้าเราไม่ชอบแล้วก็ generate regenerate อีกครั้งได้ นี่ก็น่ารักนะ แล้วก็กด add to design ได้ ตรงนี้เครื่องมือ background ก็จะลบ background แต่ออกใช่ไหมพื้นที่ว่างแล้วเลื่อนมาอีกหน้าหนึ่งที่รูปกดจุดสามจุดกดคัดลอก แล้วกดจุดสามจุด กดวางเข้าไปโดยการเลื่อนตรงนี้ สามารถทำทีละตัวได้ ตัวนี้เราก็ขยายให้ใหญ่ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็น background โปร่งใส กดจิ้ม กดเลือกทุกหน้าแล้วกดเสร็จแล้ว แล้วก็กดดาวน์โหลด กดไปวางไปรับออกแบบการ์ตูนเหล่านี้ได้เห็นไหม อันนี้ขออนุญาตร้านนี้